ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เดิมเราเคยเจอในป่านะคะ เคยเห็นในป่า แต่เดี๋ยวนี้หาดูได้ยาก บังเอิญว่าเราไปพบในงานพฤกษาพาเพลินที่โฮมโปรนะคะ ก็เลยได้นำภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นไม้กินแมลงนะคะ ซึ่งมีหม้อ มีหม้อเป็นคล้ายๆดอกนะคะ จะมีน้ำเมือกเหนียวๆอยู่ข้างในหากว่าแมลงตกลงไปจะทำให้แมลงนั้นตายนะคะ บริเวณดอกเขาจะมีสีสันสวยงามเพื่อที่จะดึงดูดแมลงให้เข้าไปอยู่ในหม้อ หลังจากเหยื่อตายแล้ว เขาก็จะดูดซึมย่อยสลายเหยื่อนั้นไปใช้เป็นอาหารต่อไปหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ในปัจจุบันจะมีผู้ที่มีความสนใจได้ศึกษาอย่างละเอียดในไม้ชนิดนี้จนสามารถที่จะนำมาสะสมกันเป็นหลายๆสายพันธุ์และทำเป็นอาชีพส่งขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศราคาดีทีเดียวค่ะ
ต้นค่ะ
เขาเรียกหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะพันธุ์พันธุ์อะไรคะแม่คะ
หม้อ ค่ะหม้อข้าวหม้อแกง แอมพูลาเรียค่ะ แอมพูลาเรีย
แอมพูลาเรียอ๋อมันมีอายุกี่ปีคะเนี่ย
โอ้หลายปี
ต้นนี้ ไซส์นี้พันหนึ่ง พันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้พันหนึ่ง แล้วก็กว่าจะถึงกว่าจะได้โตขนาดนี้นี่กี่ปีคะ
อันนี้เลี้ยงมาสามปีแล้ว
ในเรื่องของโรคแมลง แมลงที่
น้อยค่ะมีน้อยแมลง
เหรอเราต้องใช้ใช้อะไรที่จะต้องกำจัดพวกนี้ไหมมีพวกแมลงพวกอะไรเนี่ย
ไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปัญหา
แมลงรบกวน
สำหรับวัสดุปลูกนะคะ จะใช้แกลบดิบ แกลบดิบผสมกับกาบมะพร้าวสับเล็กๆ ขุยมะพร้าวค่ะ ไม่ใช้ดินนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้า ห้าถึงแปด เม็ดต่อกระถางนะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน คือกลุ่มที่ชอบอากาศร้อนชื้นและอากาศหนาวเย็น ถ้าหากเป็นในกทม ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลควรจะเลือกชนิดแรกคืออากาศร้อนชื้นนะคะ เป็นพืชที่ชอบแสงแดดประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่จะหลีกเลี่ยงการปลูกในสภาพใต้ร่มเงานะคะ เพราะว่าแสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อขนาดและสีสันของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นอย่างยิ่ง